นักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง เจมีไนน์ นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์ เปิดใจแบบ Deep Talk ครั้งแรก ย้อนเล่าชีวิตวัยเด็กกับความกดดันที่ต้องแบกไว้ โดยไม่มีใครรู้ เผยเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองจนเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเข้ามา ในวงการบันเทิงแบบไม่ตั้งใจในรายการ WOODY FM เจมีไนน์เล่าถึงความกดดันจากครอบครัวตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่จึงมีความคาดหวังสูงมากๆ ในสิ่งที่อยากให้เขาเป็น เจมีไนน์เผยว่าต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนกีฬาหรือแม้แต่ความเป็นคน ซึ่งความกดดันนี้ทำให้เขาต้องเรียนพิเศษตลอดเวลา เจมีไนน์ยอมรับว่า เขาเคยตั้งคำถามกับพ่อแม่ว่าทำไมต้องเรียนสิ่งที่ไม่ชอบ แต่พ่อแม่บอกว่าทำไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าได้อะไร และตอนนี้เจมีไนน์ก็รู้แล้วว่าการเรียนในช่วงเด็กๆเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันเป็นการเก็บพื้นฐานที่ทำให้เขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น จุดเปลี่ยนชีวิตที่นำพาเจมีไนน์เข้าสู่วงการบันเทิง เจมีไนน์เล่าว่าเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง และกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขา แต่ด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่จึงผลักดันให้เขาเข้าวงการบันเทิง ซึ่งเจมีไนน์ไม่เต็มใจและเกือบจะปฏิเสธแต่ด้วยความกดดัน จากพ่อแม่ เขาจึงจำใจยอมเซ็นสัญญากับ GMM TV เจมีไนน์เล่าว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง และร้องไห้เลยตอนที่อยู่ในรถ เส้นทางในวงการบันเทิงที่ทำให้เจมีไนน์รู้สึกภูมิใจ เจมีไนน์บอกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาคือตอนที่ได้แสดงซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียน เพราะเขาไม่มั่นใจในตัวเอง และเคยตกคลาส acting ตอนเรียน แต่หลังจากได้แสดงซีรีส์นี้ผลตอบรับดีมากๆ และทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เจมีไนน์เล่าถึงความสุขที่สุดในชีวิตคือการได้ขึ้นแสดงบนเวที โดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่ยูเนี่ยนมอลล์และคอนเสิร์ตที่ อิมแพ็คอารีน่า เพราะเขาเคยไปดูคนอื่นแสดงแต่คราวนี้เขาได้ขึ้นไปแสดงให้คนอื่นดู เจมีไนน์ยอมรับว่าไม่เคยกล้าพูดขอบคุณพ่อแม่แบบต่อหน้า เพราะเขา keep cool กับพ่อแม่มาตลอด และไม่เคยให้พ่อแม่เห็นในมุมที่เขาอ่อนไหว แต่เขาอยากจะบอกพ่อแม่ว่าเขาขอบคุณมาก ฮ่าฮ่ามุมมองของชาวเน็ต หลายคนเห็นด้วย กับเจมีไนน์ว่าความกดดันจากพ่อแม่เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะกับลูกคนเดียว แต่บางคนก็มองว่าการผลักดันของพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะพ่อแม่ต้องการให้ลูกมีอนาคตที่ดี แต่ควรจะพูดคุย และให้ลูกมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วย สรุป เจมีไนน์เป็นนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งที่ประสบความสำเร็จ ในวงการบันเทิง เขาเผยว่าความกดดันจากพ่อแม่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จและรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เจมีไนน์ยอมรับว่า เขาไม่เคยกล้าพูดขอบคุณพ่อแม่แบบต่อหน้า แต่เขาอยากจะบอกพ่อแม่ว่าเขาขอบคุณมาก ฮ่าฮ่า